เมื่อผมจะต้องเอาชีวิตรอดในห้องปริศนาที่เต็มไปด้วยการไขความลับและ puzzle มากมายกฎในการเอาชีวิตรอดในที่แห่งนี้มีแค่อย่างเดียวก็คือจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้แต่ว่าผมนั้นจะออกได้หรือเปล่าก็ฝากทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจเพื่อที่ผมนั้นจะได้หาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ฮะแต่วันนี้เรามาใน map แนว Escape Room นั่นเองหรือก็คือเกมแนวไข puzzle เพื่อที่จะออกจากห้องที่เราอยู่ให้ได้ซึ่งมาดูโดยรอบๆของ map ที่ผมเข้ามาเนี่ยคือ เป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วแหมผมก็เก่งซะด้วย <laughs> การเล่นเกมแนว Escape Room เนี่ยมันก็มีวิธีที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายหรอกครับก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องรวบรวมข้อมูลเนาะและการไข puzzle ในเกมแนวนี้เนี่ยมันจะไขไปทีละขั้นตอนก็คือเอาแบบง่ายๆแล้วกันผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นจุดที่1เราจำเป็นจะต้องไปแก้ไขจุดที่1ก่อนเพื่อที่จะไปแก้ไขจุดที่2แล้วก็ไปจุดที่3จุดที่4ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายโดยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแมปนี้มันจะเป็นแบบนั้นไหมเดี๋ยวไปลองไขปริศนากันเลยดีกว่านะก็หวังว่ามันจะไม่ยากเกินความสามารถของผมดูซินี่ฮะ first room นะครับเดี๋ยวจะต้องมันต้องสังเกตค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าแมปนี้ดูค่อนข้างน่าจะตั้งใจทำอยู่เพราะว่ามีอะไรให้แบบเห็นเพียบเลยตรงนี้มีประตูนะครับ next room anomaly room โอเคมีใส่รหัสก็คือตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องมาใส่นั่นเองเนาะเพราะว่ามันคือการไปห้องถัดไปแล้วกรอบรูปพวกนี้มันหยิบได้ไหมไม่ได้เนาะทำอะไรไม่ได้เลยเรื่องของคุณภาพกราฟิกเกมเนี่ยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมปรับได้แค่นี้ <laughs> มัน lag ดูตรงนี้สิค้นหา4 item หยิบ item โดยการคลิกซ้ายนะครับที่เมาส์ item เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นการสร้าง password ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมค้นหา4 item ก็เอาง่ายๆ item เหล่านั้นนะมันคือ password มี4 item ด้วยกันอ๋อห้องแรกมันก็น่าจะง่ายป่ะก็แสดงว่าไอ้รหัสตัวเลขนี้ก็น่าจะมีแค่4อันนี้ผมเดาจากหลักการเพราะว่ามันเป็นห้องแรกห้องแรกเนี่ยมักจะไม่ยากดูซิเหมือนผมเห็นตรงนี้เป็นตัวเลข A เท่ากับ2คลิกได้นะครับลองคลิกดูโอ้เปิดได้ด้วยเปิดมาโอเคข้างใน3กล่องมีเพชร1กล่อง เอา เผลอเก็บเฉยแล้วอยู่ไหนเนี่ยหยิบไม่ได้ด้วยนะครับก็น่าจะอยู่ในตัวแหละมั้งอ่ะช่างไปก่อนอะไรที่มันคลิกได้เนี่ยก็น่าจะเป็นปริศนาแหละมั้งพวกนี้คลิกไม่ได้เลยไอ้รถไฟเป็นสีแบบนี้มันน่าสงสัยใช่ไหมใช่แหละมันน่าสงสัยมากๆทำไมรถไฟต้องเป็นสีแบบนี้อ่ะเก็บไว้ในใจก่อนโอ้นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว B เท่ากับ9พวกรหัสพวกนี้มันคลิกไม่ได้นะครับ A B แสดงว่ามันต้องมี C แล้วก็ D ใช่ไหมตามหลักแล้วนะพวกกระดาษพวกนี้ก็หยิบไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเจอแล้ว D เท่ากับ 4 ตรงนู้นเห็นไหมเจอ D แล้วขาด C นะครับขาด C แป๊บนึงนะเหมือนร่องตรงนี้มันเหมือนจะเข้าไปได้แฮะเนี่ยมันมีร่องเล็กๆแต่ก็ไม่มีอะไรนะก็ปล่อยผ่านไปแล้วกันมีคุกกี้เก็บไม่ได้นะ เอาเก็บได้เฉย <laughs> นึกว่าเก็บไม่ได้โอเคอ๋อนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว C เท่ากับ 7 ตอนนี้ผมน่าจะเจอตัวเลขครบแล้วมั้ง มันไม่น่าจะมีถึง 5 ตัวหรอกใช่ไหมผมขอเช็คดูแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมเล่น first person ได้ไหมเออเล่น first person ดีกว่าห้องมันเล็กนะครับ ตอนนี้ผมเจอสัญลักษณ์ที่เป็นอักษรเท่ากับตัวเลข ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ item พวกนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุกกี้ diamond คุกกี้คือ C diamond คือ D แสดงว่ามันขาดตัวอักษร A แล้วก็ B นะครับ ไม่ A อยู่ด้านหน้าก็ B อยู่ด้านหน้า 2 อย่างนี้แสดงว่าผมสามารถเดาได้ใช่ไหมผมสามารถเดาตัวเลขได้ คือตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้ว แต่ว่าท่านผู้ชมจะตามทันไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะตามทันกันทุกคนแหละ งั้นผมจะลองไล่แบบนี้ไหม A C B D ลองแบบนี้ก่อน A C B D A C B D A คือ 2 C คือ 7 โอเค 2 7 2 7 2 7 2 7 9 2 7 9 2 7 9 2 7 9 2 7 9 4 โอเค มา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 2 7 9 4 ถูกไหม ถูกด้วย โอ้โห โอเค ไม่ยากนะฮะ ไม่ยากห้องแรก พอเดาได้อยู่ เอ้า มัวแต่พูด โอ้โห ประตูปิดเลขเลยนะ แป๊บหนึ่ง2 7 9 4 โอเค กว่าจะผ่าน มาที่ห้องที่ 2 แล้ว ซึ่งตามที่ผมไปอ่านในข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เหมือนจะมีทั้งหมด 11 ด่านด้วยกันนะ ก็อาจจะเล่นไม่จบ ไม่น่าจบแหละ <laughs> ห้องนี้เป็นห้องกลับด้านนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดตรงนี้ ผมว่าพวกรูปอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษนะต้องใส่รหัสอีกแล้วครับ เป็น cat room ห้องแมว หมายถึงห้องถัดไป โอเค คือรหัสมี 4 ตัวเลขเหมือนกัน แต่ว่าไอ้รหัสเนี้ยเราจะต้องมาดูข้อความไอ้เจ้าตรงพวกนี้ครับ อย่างเช่นเลข 1 ตรงนี้ cat question เป็นภารกิจแมว อันที่ 2 number of chair ก็คือเก้าอี้มีกี่อันใช่ปะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาษาอังกฤษผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่น่าจะต้องนับตัวเลขของเก้าอี้แหละว่ามันมีกี่อันเนาะ อันที่ 3 ก็คือนับโซฟาว่ามีกี่อัน อันที่ 4 ค้นหาตัวเลขสักที่หนึ่งในห้องนี้โอเค ได้มาดูซิมีอะไรบ้าง ผมว่าเจ้าพวกเก้าอี้กับโซฟานี่ง่ายๆเลยเดี๋ยวไว้ด้านบนก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่อันแรกดีกว่าครับ cat question น่าจะคืออันนี้นะ how many paws paw นี้น่าจะแปลว่าอุ้งมือปะอุ้งมือแมวอุ้งมือของแมวเนี่ยมีเท่าไหร่ ก็คืออุ้งเท้าแมวเนี่ยมันมีกี่อัน แมวตัวเดียวใช่ไหมแมวตัวเดียวก็ต้องมี4ใช่ แมวมี4ขาก็4อุ้งเท้า น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่ ตอนนี้เรารู้ภารกิจที่1แล้วครับ แล้วก็เก้าอี้มีกี่อัน โซฟามีกี่อันก็ได้แล้วขาดอยู่แค่อย่างเดียวครับ ก็คือค้นหาตัวเลขสักที่ในห้องนี้ ก็คืออันที่4เนาะ ก็ไม่น่าจะยากมั้ง หาตัวเลขเนี่ย โอ้ นี่ไง นี่ไงใช่ปะนี่ไง3ใช่ไหม3เพราะมันอยู่ดีก็มาเป็นตัวเลขแบบโดดๆแบบนี้เลยนะครับ มันดูแปลกไปหน่อย โอเค น่าจะได้ครบแล้ว งั้นเดี๋ยวขอนับพวกเก้าอี้โซฟาก่อน เก้าอี้มี4โซฟามี2เก้าอี้4โซฟา2ใช่ไหมเก้าอี้4โซฟา2งั้นอันแรกก็คือเลข4เก้าอี้ก็4 4 4 2 3มาดูซิว่าผมเนี่ยจะถูกหรือเปล่า4 4 2 3โอเค รีบเข้าเลย รีบเข้า เดี๋ยวมันปิดอีก ไม่ยากไม่ยาก ยังพอได้อยู่ ห้องที่ 3 นี้ โอ้โห รูปภาพเพียบเลยครับ แล้วก็แมวหายเพียบเหมือนกัน ผมว่าต้องนับไอ้พวกนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่มั่นใจ มาดูที่ข้อความกันดีกว่า ฉันมีแมว 5 ตัว หนึ่งในนั้นหลบหนีไป ก็คือหนีไปนั่นแหละ 2 ตัวในนั้นถูกพรากไปจากฉัน เอ้า เฉย และอีก 2 ตัวในนั้นสูญหาย โอ้โห เลี้ยงไงวะเนี่ย <laughs> พวกมันไปอยู่ที่ไหน โอเค แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจแฮะ4 password ครับ 4 ตัวเลขเหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้เรารู้แค่ว่ารหัสมี 4 ตัวเลขเหมือนเดิม แล้วก็ข้อความที่ประหลาดนิดนึง ไม่รู้เลี้ยงแมวไงนะครับ 5 ตัว ไม่อยู่กับเจ้าของซากตัว ต้องดูที่แมวสูญหายตรงนี้ก่อนไหมโอ้ แป๊บหนึ่งนะ พวกนี้มันจะเหมือนกันไหมไอ้ข้อความเนี่ย name ส่วนสูง อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมขอไปเช็คแป๊บหนึ่ง เหมือนกันแฮะ ใช่ ใช่ใช่เหมือนกันหมดเลย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้หวัดดีแมวเหมียว แมวเหมียว อยู่นี่นะครับตัวหนึ่งตัว O ตรงนี้เท่ากับเลข 5 E ตรงนี้เท่ากับเลข 8 โอ้โห อันนี้ค่อนข้างตึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ B เท่ากับ 1 G เท่ากับ 5 เจอแล้ว 4 ตัว โอ้ มีมากกว่า 4 L เท่ากับ 9 C 9 A 3 what what เยอะจัง 1 ตัวหลบหนีไป 2 ตัวถูกพรากไป อีก 2 ตัวสูญหาย พวกมันอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน นั่นสิ อยู่ไหน อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ฮะ ไอ้ตรงข้อความตรงนี้ แมวอยู่ ก็คือแมวอยู่ แล้วก็จุดๆๆนี่ อันนี้คือแมว แมวอยู่บนเรือ เรือ boat B O A T ใช่ไหม ถ้าผมไม่ได้ตกภาษาอังกฤษไปก่อน น่าจะเป็นคำนี้นะครับ B เท่ากับ1เนี่ย มันมีตัว B อ่ะ B เท่ากับ 1 แล้วก็ตัว O ตัว O 5 1 5 1 5 3 1 5 3 แล้วก็ตัว T นี่มีครบพอดี 1537 ใช่ไหม ใช่แหละ มันต้องใช่ 1537 เป็นไปได้ <laughs> อ่ะ ห้องที่ 4 นะครับ ห้องนี้ เดี๋ยว คือมาอ่านก่อน Look around the room for note ก็คือมองไปรอบๆในห้องนี้นะครับ เพื่อหาโน้ต รหัสก็ตามนี้ครับ A เท่ากับ B เท่ากับ C เท่ากับ D เท่ากับค้นหาโน้ตกับตัวเลข แล้วก็จะมีอักษรครับ ลองคลิกที่พวก Object อะไรพวกนี้อ๋อ หมายถึงให้คลิกพวก Object อะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วมันก็อาจจะมีโน้ตโผล่ขึ้นมาใช่ปะ ดูสิ นี่ไง นี่ไง โอเค โอเค ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก จัดไป จัดไป ต้องแค่คลิกไอ้เจ้าพวกวัตถุอะไรพวกนี้ก็คลิกไปเลย ตอนนี้ผมเจอ 3 อันและโอ้ผมนึกว่าจะยากอันเนี้ย ง่ายๆฮะ อันสุดท้าย อันสุดท้าย อันสุดท้ายก็ไม่น่ายากนะ ต้องอยู่สักที่แหละ จริงไหมเอานี่ไง เรียบร้อย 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 A A ต้องเริ่มจาก A ก่อน A 3 3 4 3 4 6 3 4 6 แล้วก็ 3 4 6 8 จัดไป จัดไป 3 4 6 8 let's go มาอย่างรวดเร็วนะคะ โอเค ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันให้เยอะๆหน่อยนะ แล้วก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม